ถัดไปค่ะ แค่เลจะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่ให้ท่วมถั่วงอกเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ ไม่ใช่น้ำต้มสุก ไม่ใช่น้ำเกลือแต่อย่างใดนะคะ น้ำเปล่าๆแล้วนี่นะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แค่เลจะพาทุกท่านมาดูวิธีเก็บถั่วงอกอย่างไรให้สดนานนะคะ แค่เลเคยเก็บไว้ได้ถึงกับ 2 อาทิตย์กว่าๆเลยนะคะ แต่บางคนอ่ะเคยทำวิธีนี้แล้วนะคะ เก็บได้เป็นเดือนเลยนะคะ ค่ะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ถั่วงอกก็ราคาไม่แพงนะคะ เราซื้อแค่นิดเดียวเนี่ย ก็ได้เยอะแล้วนะคะ บางทีเนี่ยเราทำกับข้าวไม่หมดเนาะ แล้วทิ้งไว้ข้ามคืนเนี่ยก็จะเสียแล้วก็ดำนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเก็บวิธีนี้ดูนะคะ เผื่อบางคนทานไม่หมดเนาะจะได้เก็บไปใช้กันนะคะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็นำถั่วงอก มาล้างน้ำทำความสะอาดก่อนค่ะถั่วงอกที่เราซื้อมานะคะ ตรงนี้เราเก็บออกให้หมดเลยนะคะเนี่ยไอ้เม็ดดำๆตรงนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นสาเหตุทำให้ถั่วงอกของเราเนี่ยเน่าได้ง่ายด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นต้นไหน ใกล้เสียใกล้เน่าก็เก็บทิ้งได้เลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราทำการล้างน้ำเปล่ากระมังนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ทำการส่งนะคะ มาใส่อีกกระมังหนึ่งเลยค่ะ กระมังนี้เราจะทำการแช่ถั่วงอกกันนะคะ ค่ะ เมื่อเราใส่ถั่วงอกในกระมังนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปเราจะใส่น้ำส้มสายชูลงไปค่ะ2 ช้อนนะคะ ค่ะ เราจะทำการแช่ถั่วงอกกับน้ำส้มสายชูทั้งหมด 5 นาทีค่ะ อย่าแช่นานกว่านั้นนะคะ ถ้าแช่นานกว่านั้นเดี๋ยวถั่วงอกเราจะ อมน้ำแล้วก็จะเป็นใสๆเนาะ เมื่อแช่ครบเวลา 5 นาทีแล้วนะคะ เราก็ทำการส่งออกได้เลยค่ะ ค่ะถัดไปนะคะ เราจะเตรียมโหลหรือว่ากระปุกนะคะ กระปุกหนึ่งค่ะที่พอจะใส่ถั่วงอกของเราได้เนาะแค่เลยใช้เป็นโหลพลาสติกนะคะ ค่ะก็ใส่ถั่วงอกลงไปได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อนำถั่วงอกใส่โหลแบบนี้แล้วนะคะ ถัดไปค่ะแค่เลจะใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่ให้ท่วมถั่วงอกเลยค่ะ น้ำเปล่านะคะ ไม่ใช่น้ำต้มสุกไม่ใช่น้ำเกลือแต่อย่างใดนะคะ น้ำเปล่าๆแล้วนี่นะคะ นี่ค่ะใส่ให้ท่วมถั่วงอกเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดฝาไว้เลย นี่ค่ะ แค่เลจะนำไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ จะเก็บได้ทั้งหมด 2 อาทิตย์เลยนะคะ ที่แค่เลเคยเก็บไว้แต่บางคนนะคะ เคยทำก็เก็บได้เป็นเดือนๆเลยนะคะค่ะ ก็ลองเอาไปทำกันดูนะคะสำหรับใครที่มีถั่วงอกเยอะชอบกินถั่วงอกนะคะ ซื้อมากินครั้งหนึ่งแล้วทานไม่หมดเนาะเก็บไว้วันเดียวก็เน่าก็เสียแล้วนะคะ ค่ะลองทำกันดูค่ะ ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแคเลด้วยนะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ ค่ะ แช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็เอาวางไว้ในช่องธรรมดานี่แหละค่ะ